ธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะพบกับคุณครู Nartlada Aomjun นะคะในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่4นะคะวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องคำคล้องจองนะคะคำคล้องจองนั้นนักเรียนอาจจะได้เรียนมาตั้งแต่ ชั้นประถมศึกษาปีที่3แล้วนะคะเดี๋ยวมาป.4 เราก็จะได้เรียนอีกนะคะนักเรียนไปดูกันเลยว่าคำคล้องจองหมายความว่าอย่างไร นะคะ คำคล้องจองนะคะคำคล้องจองก็คือ นะคะใช้ปากกาก่อน คำคล้องจองนะคะก็คือ คำที่ใช้สระ หรือพยัญชนะนะคะ เสียงเดียวกันถ้ามีตัวสะกดถ้ามีตัวสะกดจะต้อง อะไรคะ และถ้ามีตัวสะกดจะต้องมีตัวสะกดในมาตราเดียวกันถ้ามีตัวสะกดจะต้องมีตัวสะกดในมาตราเดียวกันนะคะคำจึงเรียกคำคล้องจอง เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำสัมผัส นะคะ สมมุติว่าจะทำให้มันเป็นคำคล้องจองนั้นจะต้องใช้สระหรือพยัญชนะเสียงเดียวกันพอเสียงเดียวกันเสร็จตัวสะกดจะต้องมีมาตราตัวสะกดเดียวกันถึงจะเรียกว่าคำคล้องจองและเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำสัมผัสนะคะ ลักษณะของคำคล้องจองนะคะลักษณะของคำคล้องจองคำคล้องจองหนึ่งพยางค์ถ้าหนึ่งพยางค์นะคะถ้าหนึ่งพยางค์ก็จะมีคำที่ออกเสียงเพียงครั้งเดียวมีเสียงสระ นะคะเดียวกันออกเสียงหนึ่งครั้งมีเสียงสระเดียวกันตัวสะกดมาตราเดียวกัน อย่างน้อยก็คือมีอะไรนะคะ ครั้งเดียวถ้าครั้งเดียวใช่ไหมคะ เสียง สระเสียงก็คือจะต้องเป็นอะไรคะ เดียวกันเหมือนกัน นะคะแล้วก็มาตราก็ต้องเป็นอะไรคะ มาตราเดียวกัน นะคะ รูปและ เสียงวรรณยุกต์นะคะจะ ต่างกันก็ได้ รูปและเสียงวรรณยุกต์จะต่างกันก็ได้นะคะอันนี้คือ คำคล้องจองหนึ่งพยางค์นะคะ มาดูตัวอย่างเลย ตัวอย่างนะคะเช่นคำว่า บิน ดิน บออินอบินนอหนูเป็นตัวสะกดดออินอดินนะคะ สังเกตดูเลยค่ะถ้าหนึ่งพยางค์พยางค์เดียวก็คือจะมี นอหนูเป็นตัวสะกดทั้งสองตัวใช่ไหมคะอันนี้เขาเรียกว่าคำหนึ่งพยางค์แต่ว่าถ้าเป็นสระ หออาหาตออาตาสระอาเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะเช่นหา ตา อ่านเป็นหนึ่งพยางค์นะคะคำอื่นๆก็เหมือนกันนะคะนักเรียนจะมีตัวสะกดเหมือนกันจะมีตัวสะกดเหมือนกันสังเกตดูเลย นี่คือตัวสะกด เหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะ อันนี้คือตัวอย่างแค่ หนึ่งพยางค์นะคะของคำคล้องจองอ่ะ ผ่านไป ต่อไปคำคล้องจองสองพยางค์คำคล้องจองสองพยางค์คืออะไร คำที่มี พยางค์ท้าย ของกลุ่มคำหน้า มีเสียงคล้องจองกับ พยางค์แรก ของกลุ่มคำที่อยู่ถัดไป นะคะ อันนี้คือสองพยางค์อ่ะนักเรียนมาดูเลย ลักษณะ สองพยางค์ นะคะสองพยางค์จะต้องมีการสัมผัสกัน นะคะ คำสุดท้ายกับคำแรกนะคะสัมผัสกัน อ่ะมาดูตัวอย่าง รถม้า หาของ ม้ากับหาสัมผัสกันสระอาสระอา ใช่ไหมคะ หมูไปไก่มา สระไอคล้องจองกันคำอื่นๆก็เหมือนกันค่ะ นี่สัมผัสกันคล้องจองกัน ง่ายมากเวลาที่นักเรียนจะทำนะคะให้นักเรียนมาดูตัวอย่างตรงนี้นะคะ โอเคผ่าน คำคล้องจองสามพยางค์กลุ่มคำที่มีสามพยางค์ตั้งแต่สองกลุ่มคำขึ้นไปตั้งแต่สองกลุ่มขึ้นไปมีพยางค์ท้ายของกลุ่มคำหน้านะคะมีเสียงคล้องจองกับ พยางค์แรกพยางค์แรกก็คือพยางค์ที่สองของกลุ่มคำที่อยู่ถัดไปพยางค์ที่สอง ของกลุ่มคำที่อยู่ถัดไปนั่นเองนะคะ อ่ะมาดูสามพยางค์ก็คือ1 2 3การสัมผัสนะคะอันนี้คือลักษณะของคำคล้องจองของสามพยางค์ อ่ะต่อไปคำคล้องจองของสี่พยางค์สี่พยางค์คือกลุ่มคำที่มีสี่พยางค์ตั้งแต่สองกลุ่มคำขึ้นไป มีพยางค์ท้ายของกลุ่มคำหน้า มีเสียงคล้องจองกับ พยางค์แรก หรือพยางค์ที่สองของกลุ่มคำถัดไปนะคะนี่คือสี่พยางค์ อ่ะนี่สี่พยางค์1 2 3 4 1 2 3 4แต่จะสัมผัสกันอยู่ตรงนี้นะคะสัมผัสระหว่างบทระหว่างวรรค เขาเรียกเป็นวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองนะคะ มาดูเลยคล้องจองกัน เจ้าแมวใจดีมันมีความสุข ทุกวันหรรษา ดีกับมีสุขกับทุกข์ใช่ไหมคะ มาลัยพวงน้อย ร้อยมาจากใจ ให้แม่ของเรา นี่สัมผัสกันง่ายมากเลยนะคะ วิธีการไปดูเลยนะคะว่าสัมผัส คำที่3สัมผัสกับคำที่1ของบทถัดไปนะคะ อันนี้คือทั้งหมด4คำเจ้าแมวใจดี4คำนะคะ ต่อไปข้อสังเกตนะคะของคำคล้องจอง ข้อสังเกตของคำคล้องจองมันก็จะมี วิธีการสังเกตง่ายๆนะคะเมื่อนำคำคล้องจองนะคะเมื่อนำคำคล้องจองมาแต่งเป็นคำประพันธ์เราจะต้องมีการเรียบเรียงคำคล้องจองนั้นๆโดยการสัมผัสนะคะตามลักษณะบังคับของคำประพันธ์ที่เลือกที่จะแต่งนะคะซึ่งจะมีการเรียกชื่อตามคำนะคะของบทนั้นๆเช่นเมื่อนักเรียนจะมีการแต่ง กาพย์ยานี11จะต้องแต่งให้สอดคล้องแล้วก็มีความสัมพันธ์กันตามลักษณะบังคับของกาพย์ยานี11ตามลักษณะการบังคับยังไงนะคะของกาพย์ยานี11นี้ป.4 จะได้เรียนกาพย์ยานี11นะคะ วิธีการนะคะก็จะเป็นการบังคับ สำหรับกาพย์คำว่ากาพย์นี่หมายถึงอะไรกาพย์ยานี11ก็จะเป็น กาพย์เป็นคำประพันธ์ชนิดหนึ่งที่กำหนดคณะ พยางค์และสัมผัสมีลักษณะคล้ายกับฉันแต่จะ ไม่นิยมมีครุระหุนะคะเหมือนกับฉันนะคะอันนี้เป็นกาพย์เป็นการแต่ง ง่ายๆขึ้นก่อนนะคะกาพย์จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด5ชนิดคือกาพย์ยานี11กาพย์ฉบังกาพย์สุรังคนางกาพย์ห่อโครงแล้วก็กาพย์ ขับไม้ห่อโครงนะคะก็จะมีแต่ป.4 เราจะได้เรียน กาพย์ยานี11ก่อนนะคะคือกาพย์ยานี11นี้นะคะนักเรียนป.4 เราจะมีการ ได้อ่านอยู่ในวรรณคดีลำนำนะคะสมมุติว่าข้อที่1นะคะ ลักษณะการสังเกตกาพย์นะคะก็คือ วรรคหน้าจะมีทั้งหมด5คำ ดูสังเกตก่อน กาพย์ยานี11นะคะวรรคหน้าจะมีทั้งหมด5คำนะคะวรรคหลังจะมีทั้งหมด6คำนักเรียนมาสังเกตก่อนวรรคหน้าอยู่ตรงไหนวรรคหน้าอยู่ตรงนี้นะคะอันนี้คือวรรคหลัง วรรคหน้าอันนี้คือวรรคหลังแต่ถ้าข้างล่างอีกวรรคหน้าวรรคหลังถ้าสี่วรรคที่คุณครูวงนี้เขาเรียกว่า1บท นะคะ วรรคหน้ามี5คำ เพราะ ครู ผู้ นำทาง1 2 3 4 5 5คำใช่ไหมคะ ใช่เรือจ้างรับเงินตรา1 2 3 4 5 6มีทั้งหมด6คำวรรคหน้ามีทั้งหมด5คำวรรคหลังมีทั้งหมด6คำใช่ไหมคะถ้าสมมุติว่า อันนี้5คำ อันนี้6คำใช่ไหมลูก ทีนี้ เขาเรียกเป็นถ้าสองวรรคเขาเรียกเป็น ถ้า4วรรคเรียกเป็น1บทใช่ไหมคะ ถ้า4วรรคเรียกเป็น1บท โอเคนะคะต่อไป พุ่มพานจึงนำมา สัมผัสกับราสระอาเหมือนกันใช่ไหมลูกกราบบูชาพระคุณครู หญ้าแพรกแทรกดอกไม้ พร้อมมาลัย อันงามหรูไลกับไม้นะคะหรูกับครูสัมผัสกันนะคะ ดอกเข็ม ออกช่อชู รู้นะคะจากจิตหนู ผู้รู้คุณอันนี้คือลักษณะของกาบยานี11นะคะ นักเรียนมาดูหน้าถัดไปต่อไปกรสุภาพ กรนะคะ กรของเรานี้นะคะในลักษณะของกรสุภาพกรสุภาพมันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด มีกร6กร7กร8แล้วก็กร9นะคะแต่ป.4 ได้เรียนแค่กร4สุภาพนะคะกร4สุภาพ กร4สุภาพนะคะ หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโครงสี่สุภาพ สมมุติว่าคุณครูยกตัวอย่างให้นะคะเป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงเหมือนหนึ่งยุงมีดีที่แววขน ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตน ได้เกิดมา ใจสะอาดใจสว่าง ใจสงบ ถ้ามีครบ ควรเรียกมนุษย์สา เพราะทำถูกพูดถูกทุกเวลาเปรมปรีดา ทุกคืนวันสุขสันต์จริงนะคะ เป็นมนุษย์เป็นได้เพราะใจสูงคำว่าสูง สัมผัสกับคำว่ายุง มีดีที่แววขนคำว่า ขนมาสัมผัสกับวรรคที่ หนึ่ง ถ้าใจต่ำเป็นได้แต่เพียงคน ย่อมเสียทีที่ตนได้เกิดมา สัมผัสกันนักเรียนสังเกตวิธีการสัมผัสเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูบีก็ มีการบ้านอยู่ในเล่มทักษะภาษานะคะของป.4 เราที่หนูๆได้ซื้อไปนะลูกทักษะภาษานะคะแบบฝึกหัดของเรานะคะให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้า การบ้านนะคะ หน้า165 หน้า 165 นะคะ จะมีการบ้านก็คือให้นักเรียนคิดคำคล้องจองของกลุ่มคำต่อไปนี้ แล้วเติมลงในช่องว่าง หน้า 165 นะคะ หน้า 165 นะคะทำคำคล้องจองนะลูก ต่อไปเปิดไปหน้า 166 และ 167 การบ้านหน้า 165 หน้า 166 หน้า 167 คำคล้องจองและกลสุภาพกับยานี 11 ให้นักเรียนลองฝึกแต่งดูนะคะ แต่งดูนะคะ ถ้าไม่เข้าใจยังไงให้ดูคลิปวิดีโอ และดูศึกษาค้นคว้าในอินเทอร์เน็ตนะคะ เพื่อที่จะทำการบ้าน 3 หน้านี้นะคะ นักเรียนทำให้เรียบร้อยนะลูกนะ เขียนตัวบรรจงสวยๆนะคะ วันนี้ครูบีก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ นักเรียน ธรรมะขอบคุณค่ะ